มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภรรยาเผยคำพูดสุดท้ายวินัยไกรบุตรก่อนจากไปอย่างสงบ จากกรณีที่เอ ออนชัญญาไกรบุตรภรรยาของเมฆวินัยไกรบุตร แจ้งข่าวเศร้าบอกเล่านาทีบีบหัวใจ โดยระบุว่าสิ้นลมอย่างสงบแล้ว เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา จากภาวะความดันตกติดเชื้อในกระแสเลือด กระทั่งหัวใจหยุดเต้น นำมาซึ่งการเสียชีวิตในที่สุด ปิดตำนานพระเอกร้อยล้าน เมฆวินัยไกรบุตร ล้มป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพอง ส่งผลให้ชีวิตเปลี่ยน หลังจากพยายามต่อสู้รักษานานถึง ห้า ปี ทดลองรักษามาหลายขนาด ยาที่ใครลองแล้วหายหรือว่าอย่างน้อยเสมอตัว แต่วินัยไกรบุตรลองแล้วอาการยิ่งแย่ กระทั่งพยายามใช้วิธีทางด้านความเชื่อ การเปิดบุพกรรมกับอาจารย์ไพศาลแสนชัย ขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทั้งเจ็ด และมีครูบาดังหลายรูป ร่วมทำพิธีขอขมากรรมให้แล้ว ร่วมกับการรักษาแพทย์ปัจจุบันที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และนี่เป็นคลิปสุดท้ายใน ติ๊กต็อก ของวินัยไกรบุตรเป็นภาพขณะรักษาตัวในโรงพยาบาล มีลูกสาวคอยดูแล นวดหัวเกาหัวให้ พร้อมเขียนข้อความบอกว่าผ่อนคลายด้วยมือของน้องแมม รักลูกครับ สำหรับเมฆวินัยไกรบุตรนะคะ มีภูมิลำเนาเกิดที่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั้น เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบ ถ่ายโฆษณา และมิวสิกวิดีโอเพลง จากนั้นแสดงละครโทรทัศน์ผลงานเด่นก็คือ หอบรักมาห่มป่า ปราสาทมืด และผู้ชายหัวใจไม่พายเรือ นอกจากนี้ยังมีละครแสดงให้กับช่องสามคือเรื่องปราสาทมืด เรื่องนี้มีพี่หนุ่มกรรชัยร่วมแสดงด้วย ส่วนผลงานด้านภาพยนตร์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง วินัยรับบทเป็นพ่อมากในหนังเรื่องนางนาค แสดงคู่กับสายเจริญปุระที่รับบทเป็นแม่นาคพระโขนง จากการกำกับของอุ๋ยนนทรีนิมิบุตร เวอร์ชั่นต้นฉบับ หนังประสบความสำเร็จอย่างมาก ถือว่าเมฆวินัยไกรบุตรมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกว้างขวางขึ้นมาด้วยนะคะ และขึ้นแท่นเป็นพระเอกหนังไทยร้อยล้านเรื่องแรก กวาดรายได้ไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เมฆได้รับบทของไอ้อินจากหนังเรื่องบางระจัน หนังประสบความสำเร็จอีกเรื่อง จากนั้นเมฆวินัยไกรบุตรแสดงหนังตามมาอีก สามถึงสี่ เรื่องค่ะ ขณะที่เพื่อนนักแสดงในวงการบันเทิงได้โพสต์แสดงความอาลัย ต่อการจากไปของเมฆวินัยไกรบุตรอย่างทรายเจริญปุระนั้น เล่าถึงการทำงานร่วมกับเมฆ ตั้งแต่ไปแคสเรื่องนางนาค โจรได้งานกับพี่เมฆ พี่เมฆเป็นคนเต็มที่จริงๆ ไม่เกี่ยงงอน ตั้งแต่ตอนนางนาคแล้ว แกบอกว่าทุกเรื่องหลังจากนางนาคคือของขวัญสำหรับแก สำหรับคนที่คิดว่าจะไม่มีโอกาสได้เล่นอะไรในวงการแล้ว จะเรื่องอะไรเข้ามาแกก็สู้หมดเต็มที่แล้วจริงๆ ขอบคุณมากๆ และดีใจอย่างยิ่งที่เราได้ร่วมงานกัน สำหรับศิลปินยุค เก้าสิบ ได้ร่วมตัวกันนะคะ เพื่อจัดคอนเสิร์ต เพื่อนมีไว้ทำไม นำทีมโดยหนุ่มคงกระพัน พร้อมด้วยศิลปินนักร้องทั่วฟ้าเมืองไทยอย่างเช่น แท่งศักดิ์สิทธิ์ แท่งทอง มอสปฏิภาณ เต่าสมชาย เข็มกัด เจมส์เรืองศักดิ์ เพื่อที่จะหารายได้ช่วยเหลือเมฆวินัยไกรบุตร ซึ่งคอนเสิร์ตจัดขึ้น ยี่สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวที่โรงพยาบาลนะคะ พบว่าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาคุณเอภรรยาของเมฆได้เดินทางมาทำเอกสารเพื่อรับร่าง ไปทำพิธีทางศาสนาที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร ย่านวัชรพล นอกจากนี้คุณเอได้เผยว่ามีโอกาสคุยกับพี่เมฆตอนที่อยู่ที่บ้านก่อนจะนำตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลครั้งสุดท้าย โดยพี่เมฆบอกว่าพี่เหนื่อยเหลือเกิน และอยากหอมแก้มตนเองทุกวัน ซึ่งคุณเอก็รู้สึกผิดสังเกต และไม่คิดว่านี่จะเป็นประโยคสุดท้ายของพี่เมฆ ซึ่งระหว่างพี่เมฆรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่นั้นตนเองก็มาเยี่ยมทุกวัน และบอกกับพี่เมฆให้สู้ และให้กำลังใจพี่เมฆตลอดจนวินาทีสุดท้าย ก่อนพี่เมฆจะจากไป ตนขอบคุณแฟนคลับของพี่เมฆและก็ทุกๆคนที่ส่งกำลังใจให้พี่เมฆตลอดมาสำหรับร่างของเมฆวินัยไกรบุตรนั้น จะทำพิธีทางศาสนา ห้า วัน โดยจะมีพิธีฌาปนกิจวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณเมฆวินัยไกรบุตรด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ